เอากุญแจ ส่งงานไฟหน้า vigo ครับ สวยๆ สเต็ปนี้บอกเลยกำลังฮิตมาก อัปเกรดโปรเจคเตอร์ CBI Pro พร้อมวงแหวน iMatic นะครับ ตัวนี้เป็นทรงสไตล์เหมือน BMW ที่สุด คันนี้มีขัดเคลือบโคมไฟหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมสเต็ปของวงแหวน iMatic อีกทีว่าโคตรหล่อดับ on กุญแจ on เลย เป็นไงครับ สเต็ปนี้สวยๆ หล่อๆ บอกเลย vigo มาติดไปหลายคันมากแล้วครับกับชุดนี้ เปิดไฟหน้าเลย สเต็ปนี้ส่วนของไฟหน้าจะเป็นชุดอัปเกรดของโปรเจคเตอร์ Osram CBI Pro ของแท้นะครับผมเพิ่มความสว่างคือตรงนี้นะครับดวงลูกแก้ว นะครับแล้วก็นี่คือแสงที่ได้นะครับ เราเป็น dealer Osram รายใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นระบบ2ชิปนำแสงตบสูง เทคโนโลยี Bi LED ครับ ปล่อย สูง ปล่อย เดี๋ยวเรามาดูจากมองผ่านในรถกัน เห็นไหมครับ เห็นชัด ตบสูงเลย ปล่อยครับ มองผ่านเฟรมในรถเห็นชัดเจน ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันของไฟเลี้ยว ดับไฟหน้า เปิดฉุกเฉิน เห็นไหมครับ วงแหวน iMatic ของเรามีฟังก์ชัน เปิดไฟเลี้ยวปั๊บ iMatic ทำงานแบบนี้ นะ โคตรสวยครับบอกเลย ใครถูกใจชอบวงแหวนสวยๆ ไฟหน้าส่องสว่าง มาที่ศูนย์บริการ Ohm Xenon ครับ เดี๋ยวจัดให้ นี่ เปิดไฟหน้าหน่อย นะครับ LED ติดเร็ว นะครับผมสว่างคมชัดพร้อมปรับระดับตั้งไฟให้อยู่ในมาตรฐานการใช้งานสำหรับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับศูนย์บริการ Ohm Xenon ริมถนนใหญ่เลย เส้นลำลูกกานะครับผมซอย 20 ฝากไว้ด้วยครับสำหรับร้านไฟหน้าดีๆ มาตรฐานราคาตามคุณภาพครับผม